สวัสดีครับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ ทองคำสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ให้ผลตอบแทนติดลบนะครับก็ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องทีเดียวในช่วงวันศุกร์เนี่ยสิ่งที่ตลาดรอติดตามกันก็คือเรื่องของตัวเลขการ จ้างงานของสหรัฐซึ่งก็ปรากฏว่าออกมาดีกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้เยอะซะด้วยนะฮะก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยทิ้งตัวลงไปค่อนข้างแรงทีเดียวแล้วก็หลุด 1,100 เหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับปิดตลาดวันศุกร์เนี่ย 1,000 กับอีก 89 เหรียญลดลงไปจากวันพฤหัส 14 เหรียญกับอีก 28 เซนต์นะฮะก็เป็นการปรับตัวลดลงต่อเนื่องติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 3 เข้าไปแล้วสำหรับราคาทองคำประเด็นลบที่กดดันก็คงเป็นเรื่องของ มุมมองของนักลงทุนเกี่ยวกับ การดำเนินนโยบายการเงินของสหรัฐนี่แหละฮะตั้งแต่ เฟดประธานเฟด เริ่มส่งสัญญาตั้งแต่สักสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วว่า มีความเป็นไปได้มากขึ้นที่จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งสุดท้ายของปีนี้คือใน เดือน ธันวาคมนะฮะตรงนั้นราคาทองก็เริ่มปรับตัวลงมาแรงทีเดียวแล้วก็มีข้อมูลของเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยก็มีสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็มีการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนตุลาคมของสหรัฐปรากฏว่าเพิ่มขึ้น มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น 271,000 ตำแหน่งนะฮะตลาดประเมินเอาไว้ที่ 181,000 ตำแหน่งก็เพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้เยอะเลยทีเดียวส่วนอัตราการว่างงานนี่ก็ลงมาอยู่ที่ 5% นะครับอันนี้ก็เป็นระดับต่ำสุดในรอบหลายปีทีเดียวก็เป็นสิ่งที่ ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเฟดจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้นะฮะแล้วก็คงยังจะกดดันราคาทองในระยะนี้ให้มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อแต่ถามว่าภาพรวมของราคาทองจะเป็นยังไงในตอนนี้ก็เรียนว่ายังมีโอกาสที่จะซึมลงอันนี้ถ้าดูเทคนิคนะครับเพียงแต่ว่าดูประเด็นลบเนี่ยเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเราก็ทราบดีแล้วว่าเป็นลักษณะเนี้ยดีขึ้น เฟดมีแนวโน้มว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือน 12 เดือนธันวาคมอันนี้ก็อยู่ในราคาทองแล้วละสะท้อนไม่พอสมควรแล้วแล้วจะมีประเด็นลบอะไรใหม่ๆสำหรับทองคำไหมก็ยังจริงๆก็ยังหาไม่เจอนะฮะตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องนี้อยู่ที่จะกดดันให้ราคาทองอ่อนตัวลงไปต่อแต่ว่า ถ้าเดือน 12 เฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยล่ะอันนี้คิดเป็นไปได้ยากแล้วล่ะเพราะถ้าเกิดข้อมูลออกมาดีสักขนาดนี้เนี่ย ถ้าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยในเดือน 12 เนี่ยก็เสียของแล้วล่ะข้อมูลดีขนาดนี้เฟดยังจะไม่ขึ้นอีกก็ลำบากพอสมควรเพราะฉะนั้นเดือน 12 ก็มีโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแต่คำถามคือเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 0.25 หรือเปล่าแล้ว ถ้าขึ้น ไม่ได้ขึ้นถึง 0.25 เนี่ยมันก็สะท้อนว่าความมั่นใจเรื่องของดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยมันก็ยัง เรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ก็จะทำให้ราคาทองฟื้นตัวขึ้นมาหรือถ้าหากว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ย 0.25 ไอ้ขึ้นมากกว่า 0.25 นี่ผมคิดเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดขึ้น 0.25 แต่ว่ามุมมองของเฟดเนี่ยถ้าเขาส่งสัญญาณลักษณะที่ว่า จะรอดูข้อมูลเศรษฐกิจไปเรื่อยๆแล้วก็พร้อมจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือไม่ก็การขึ้นดอกเบี้ยจะไม่ได้ขึ้นรวดเดียวจะเป็นการขึ้นแล้วก็ดูผลกระทบแล้วก็ค่อยทยอยปรับขึ้นหรือออกมาลักษณะที่ว่าขึ้นดอกเบี้ยแล้วแต่ถ้าหากว่าข้อมูลเศรษฐกิจยังไม่ดีก็พร้อมที่จะมีการปรับลดลงมาอีกอันเนี้ยผมคิดว่าจะทำให้ราคาทองคำฟื้นขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นลบสำหรับทองคำเรื่องดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยก็อาจจะยังกดดันราคาทองในช่วงนี้อยู่แต่ว่าถ้าอ่อนตัวลงไปอีกหรือแม้กระทั่งระดับแนวรับตรงนี้เนี่ยผมกลับเรียนว่าเป็นช่วงที่น่าซื้อแล้วล่ะอาจจะวิธีการทยอยซื้อก็ได้สำหรับท่านที่เทรดตัวทองคำแท่งนะส่วนที่เทรดฟิวเจอร์เนี่ย ตอนนี้ก็ใช้ซีรีส์ใกล้เนี่ยในการเลือก short เก็งกำไรในระยะสั้นไปก็ได้แล้วก็เลือกซีรีส์ที่ไกลกว่าเนี่ยเข้าไปเปิดสถานะซื้อนะเพราะคิดว่า ลงมาสักขนาดนี้ต่ำกว่า 1,100 เดี๋ยวเราก็จะพูดถึงเรื่องต้นทุนหน้าเหมืองอีกใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงเรื่องของทองลงมาเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจสำหรับ บรรดาคนที่เขาจะลงทุนในระยะยาวนะครับหรือแม้กระทั่งในช่วงสั้นๆเนี่ยโอเคละเทศกาลของอินเดียใกล้ถึงแล้ววันที่เท่าไหร่11 สิวันอังคารไม่วันอังคารวันนี้วันที่อะไรวันที่9วันพุธวันที่11ก็ดิวารีนี่เขาก็จะ ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ประดับประดาบ้านต้อนรับพระแม่ลักษมีอันนี้ก็จะเป็นประเด็นบวกบ้างแต่ผมคิดว่าคงเป็นผลในเชิงจิตวิทยาซะมากกว่าเพราะว่าถ้าเขาจะซื้อทองจริงเนี่ยเขาก็ซื้อกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ รัฐบาลของอินเดียเนี่ยก็ยังมาตรการยังไม่ได้ยกเลิกมาตรการที่เขาควบคุมการนำเข้าทองเพราะฉะนั้นดิวารีปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของผลในเชิงจิตวิทยาทำให้ราคาทองมีการดีดตัวกระเตื้องขึ้นไปได้บ้างเท่านั้นเองนะครับแต่ภาพรวมคิดว่ายังน่าจะซึมแล้วก็ยังแกว่งตัวในกรอบแคบๆแล้วก็ท่านที่จะซื้อระยะยาวเนี่ยน่าสนใจจริงๆตั้งแต่1,100นิดหน่อยแล้วล่ะเขาคิดว่าน่าซื้อตั้งแต่ตรงนั้นพอตอนนี้อ่อนตัวลงมาก็เรียนว่ายังเป็นโอกาสในการเข้าไปซื้อนะครับ ส่วนในสัปดาห์นี้แล้วก็มีสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย SPDR นี่ลด การถือครองทองคำต่อเนื่องติดต่อกัน6วันนะฮะเมื่อวันศุกร์นี้ก็ลดการถือครองทองลงอีก2ตัน กว่าๆนะฮะ 2.68 ตันนะครับก็ยังเป็นประเด็นลบสำหรับทองคำในช่วงนี้ส่วนประเด็นอื่นๆในสัปดาห์นี้ที่ น่าสนใจนะครับก็ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่สำหรับของสหรัฐนะครับก็มีข้อมูลเศรษฐกิจของจีนในช่วงสุดสัปดาห์ก็ไม่ค่อยดีนะครับ วันที่10จะมี CPI แล้วก็ PPI วัดเงินเฟ้อของจีนนะครับส่วนของสหรัฐก็ยังไม่ค่อยมีอะไรอ๋อมีช่วงวันที่13วันศุกร์สัปดาห์นี้มีศุกร์13ด้วยไปเที่ยวไหนกันดี ศุกร์13เนี่ยจะมี PPI เงินเฟ้อของสหรัฐนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งน่าสนใจเพราะถ้าหากว่าเงินเฟ้อยังชะลอตัวลงไปอยู่นะครับหรือว่ายังไม่กระเตื้องขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้นักลงทุนอาจจะมองว่าเอ๊ะเฟดอาจจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยนี่ก็เป็นผลในช่วงสั้นๆเท่านั้นเองแต่คิดว่าไม่น่าจะมีนัยยะอะไรเท่าไหร่แล้วล่ะแล้วก็มียอดค้าปลีกของสหรัฐนะครับเดือนตุลาคมนี่ก็รายงานวันศุกร์เหมือนกันก็ ข้อมูลของสหรัฐที่จะน่าสนใจคงไปอยู่ในช่วงปลายสัปดาห์ซะมากกว่านะครับเพราะงั้นทองคำในช่วงระยะสั้นตรงนี้เนี่ยก็เรียนว่าถ้าดูเทคนิคเนี่ย ก็ต้อง มองแนวรับที่จุดต่ำสุดของ ปีนี้ที่ทำไว้มาสัก 1075 1080 แถวๆนั้นนะครับก็เป็นจุดที่เรียนว่าอาจจะเข้าไปซื้อเก็งกำไรได้นะครับ นั่นแหละฮะ1080 1085 เป็นจุดซื้อเก็งกำไรแล้วคัดลอส1075นะฮะเมื่อกี้เรียนผิดไปนิดนึงก็ 1,080 เหรียญ จนถึง 1,085 เหรียญนะครับเป็นจุดเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรแล้วก็โลของรอบ 1075 นี่ก็ตัดคัดลอสตัดขาดทุนไปนะครับส่วนนักลงทุนที่เปิดสถานะ ที่ 1,120 เหรียญเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นกรณีที่ rebound ขึ้นไปแล้วกันถ้ามีการ rebound ขึ้นไปอาจจะไปเลือกฝั่งขายแถวๆสัก 1,100 หรือ 1,110 เหรียญขึ้นไปอาจจะไปเลือกฝั่งขายตรงนั้นก็ได้นะครับ ส่วนตลาดหุ้น เมื่อวันศุกร์นี้ก็ มีการแกว่งตัวค่อนข้างแคบนะครับแล้วก็ปิดตลาดเนี่ยทรงตัวใกล้ระดับปิดของวัน พฤหัสนะฮะ มี การคาดการณ์เรื่องเกี่ยวกับผลประกอบการตอนนี้ก็เริ่มประกาศผลประกอบการของหุ้นกลุ่ม Real Sector กันทยอยประกาศออกมาแล้วนะครับหุ้นพลังงานสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นกลุ่มหลักที่ดันตลาดให้ปรับตัวขึ้นมาได้แต่ว่า ราคาน้ำมันในช่วงระหว่างวันในช่วงบางวันก็ดีดตัวขึ้นบางวันก็อ่อนตัวลงอันนี้ก็เป็นประเด็นในช่วงวันนั้นๆไปถ้าน้ำมันดีดขึ้นแรงหุ้นพลังงานก็บวกตลาดหุ้นก็บวกได้ถ้าน้ำมันลงหุ้นน้ำมันก็ลงก็เป็นลักษณะนี้อันนี้ท่านเทรดตลาดหุ้นทราบกันอยู่แล้ว ผลประกอบการไตรมาส 3เนี่ยคิดว่าอาจจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับหุ้นพลังงานทั้งปตท.ปตท.สผ.อะไรพวกนี้ เพียงแต่ว่าตอนนี้คิดว่านักลงทุนเริ่มไปมองว่าเฮ้ยไตรมาส 4เนี่ย ปกติเนี่ยเขาก็ว่าเป็น high season ของน้ำมันเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะขับรถเที่ยวใช่ไหมแล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยเขาก็บอกว่าความต้องการใช้พลังงานจะมีเยอะนักลงทุนก็คิดเอ๊ะราคาหุ้นพลังงานก็ลงมาเยอะแล้วเนาะเพราะงั้นถ้าหากว่ามีความต้องการใช้มากขึ้นราคาน้ำมันในไตรมาส 4 อาจจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นเพราะงั้นหุ้นพลังงานที่ลงมาเยอะขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้บ้างนะครับ ส่วนทิศทางการลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ก็แม้ว่าจะกลับมาซื้อสุทธินะฮะ หลายวันนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ซื้อสุทธิอีกประมาณสัก 3,000 กว่าล้านบาทนะครับ แต่ว่าในตลาดอนุพันธ์เนี่ยตัวเซ็ต50เนี่ยยังขายอยู่อีก 2,700 กว่าสัญญาอันนี้ต้องเรียนว่าถ้าหากว่าเขาคิดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีการโยกเงินออกไปในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยอาจจะถูกดึงกลับออกไปบ้างนะครับเพราะงั้น ต่างชาติในช่วงนี้เนี่ยอาจจะซื้อสลับขายขายไปเพราะงั้นหุ้นก็อาจจะยัง ขึ้นได้ไม่เยอะขึ้นได้ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่อาจจะต้องระวังแรงขายกลับลงมาอีก ประเด็นสำหรับตลาดหุ้น <coughs> ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็เรียนว่าอยู่ในเรื่องของ การลงทุนของภาครัฐเป็นหลัก มีอะไรบ้างล่ะสัปดาห์นี้มีวันอังคาร การประชุมของคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าจะเอาเรื่องของ การลงทุนรถไฟ รางคู่รถไฟหลายๆเส้นเนี่ยอาจจะมีการเสนอเป็นมาตรการเร่งด่วนอาจจะมี ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นเอาเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วอาจจะมีข่าวออกมาถ้าเป็นลักษณะนั้นจริงแน่นอนเลยว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องมีอะไรล่ะอิตาเลียนไทยชอการช่างสเตคอนซีโก้นี่ไม่มี single stock นะไม่มี อิตาเลียนไทย CK สเตคอนพวกนี้ยังเป็นกลุ่มหลักๆที่น่าสนใจที่จะซื้อเก็งกำไรได้ถ้าเป็นแบงค์ ที่เขาจะปล่อยกู้ให้หน่วยงานพวกนี้ก็แน่นอนก็กรุงไทย ชื่ออะไรวะชื่ออะไรครับ KTB กรุงไทยแบงก์ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจที่สุดเพราะฉะนั้น วันอังคารก็วันนี้ถ้าเกิดตลาดยังซึมตัวต่อเนี่ยท่านที่จะเทรดเนี่ยก็คิดว่าหุ้นรับเหมาก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของการลงทุนภาครัฐเหมือนกันแต่เป็นเรื่องของการเปิดประมูลใบอนุญาต 4G วันที่ 11 วันเดียวกับดิวารีเลยแต่นี้คงต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ก็เริ่มมีรายงานข่าวว่ามีหน่วยงานของภาครัฐมีบางหน่วยงานเขาก็ไปยื่นฟ้องว่าไอ้ใบอนุญาตที่จะประมูลกันเนี่ยมันอาจจะขัดต่อข้อกฎหมายไหมที่พี่เก๋เล่าไปสัปดาห์ที่แล้วว่าเอ๊ะสัมปทานเดิมเป็นของผมอ่ะในเมื่อตอนนี้หมดอายุแล้วเนี่ยจะไปเปิดประมูลใหม่จะไปให้คนอื่นเป็นได้ไงก็ต้องมาให้ผมสิใช่ไหมทั้ง แคททั้งอะไรล่ะทส TOT ทั้งแคทเนี่ยทั้งสองหน่วยงานเขาก็มองลักษณะนั้นแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่า เฮ้ยวันที่ 11 เนี่ยมันจะประมูลได้ไหม <laughs> เนี่ยก็เป็นคำถามที่หลายๆท่านถามนะครับผมอันนี้ต้องเรียนว่าโดยส่วนตัวนะผมคิดว่าน่าจะประมูลนะน่าจะเป็นการเปิดประมูลยกเว้นเพียงว่าวันนี้พรุ่งนี้ศาลที่เข้าไปฟ้องศาลปกครองมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวอันนี้มันจะประมูลไม่ได้ถ้าหากว่ายังไม่มีข่าวว่าศาลไม่ใช่เอาข่าวสิถ้าไม่มีข้อเท็จจริงที่ยืนยันว่าศาลสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะผมคิดว่ายังโอเคยังประมูลได้อยู่ไม่น่ามีอะไร ทีนี้คำถามถัดไปแล้วถ้าประมูลแล้วอ่ะ แล้วศาลมาบอกว่าเฮ้ยมันผิดอ่ะ อันเนี้ยประมูลจะเป็นยังไง ผมก็คิดว่า ผู้พิพากษาท่านคงไม่ตัดสินเร็วหรอกอาจจะสัก5 ปี 10 ปีอ่ะใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะได้ข้อสรุปเพราะฉะนั้น พอประมูลเสร็จเนี่ยมันอาจจะมีข่าวว่าศาลอาจจะตัดสินว่าการประมูลไม่ถูกต้องอะไรก็สุดแล้วแต่มันใช้เวลาอีกนานพอสมควรเพราะฉะนั้น หุ้นกลุ่ม ชื่อกลุ่มสื่อสารเนี่ยถ้าอ่อนตัวลงจากไอ้ประเด็นที่ว่าจะไม่มีการประมูลเนี่ยอันนี้ก็ตามข่าวนะฮะว่าถ้าศาลยังไม่มีคำสั่งออกมาเชื่อว่าท้ายที่สุดประมูลได้หรือแม้กระทั่งอาจจะมีมาตรา 44 อะไรเงี้ยใช่ไหมอาจจะมีลักษณะนั้นออกมาก็ได้ ก็ยังเรียนว่ายังน่าซื้อถ้าปรับตัวลงไปจากการคาดการณ์ว่าจะไม่มีการประมูลหรือแม้กระทั่งหลังการประมูลไปแล้วมีการบอกว่าศาลจะตัดสินว่าประมูลนี้เป็นโมฆะหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ใช้เวลาอีกนานกว่าศาลจะตัดสินเพราะฉะนั้นถ้าอ่อนตัวลงไปลักษณะจากข่าวพวกนี้นะฮะผมคิดว่ายังซื้อได้หุ้นที่น่าสนใจเนี่ยหลายคนเขาบอก AIS แต่จริงๆก็คงต้องเรียนว่า ไอ้เจ้า AIS เนี่ย มันต้องได้งานเนี้ยเอ้ยมันจะได้งานมันต้องประมูลให้ได้อะเพราะถ้าประมูลไม่ได้นี่เขาก็เดือดร้อนนะเพราะว่าไอ้900นี่ก็เป็นคลื่นเป็นสัมปทานเก่าของเขาที่หมดอายุไปแล้วถ้าหากว่าเขาไม่ได้เนี่ย อันนี้เขาจะลำบากเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าจะเล่นว่าใครจะได้ไม่ได้เนี่ย AIS เป็นตัวที่ผมคิดว่ายังไงเขาก็ต้องพยายามทำให้ได้ละกันตรงนี้ ถ้ามีข่าวว่าศาลคุ้มครองชั่วคราวตัวที่ลงที่สุดอะแรงที่สุดอาจจะเป็น AIS นะฮะอาจจะเลือก short AIS ไปแต่ถ้าหากว่า Advance นะครับ AIS ตัว Advance แต่ถ้าหากว่าศาลบอกประมูลได้แล้วก็มีการประมูลเนี่ยเก็งกำไรว่าใครจะได้งานก็เรียกว่าชอบ AIS ที่สุดเพราะเขาคงต้องทำทุกวิถีทางอะทำให้เขาได้งานให้ได้สัมปทานตัวนี้ไปนะครับส่วนภาพรวมตลาดเนี่ย สำหรับตัว Series Z นะครับก็ ยังเรียนว่าสถานะซื้อเนี่ยมาสัก 905 จุดจนถึง 907 จุดเนี่ยจะเป็นจุดเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรนะมี cut loss อยู่ที่ประมาณสัก 907 จุด ส่วนแนวต้านในกรณีที่มีการฟื้นตัวในระหว่างวันเนี่ย 920 922 จุดเนี่ยจะเลือกเปิดขายตรงนั้นนะครับแล้วมี cut loss อยู่ที่ 928 จุด ตลาดหุ้นคิดว่าอาจจะเป็นลักษณะของการ แกว่งตัวซึมๆแล้วอาจจะอ่อนตัวลงแต่ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วอาจจะมีการดีดตัว rebound กลับจากเรื่องของ การลงทุนของภาครัฐที่จะเข้าครม.ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ